อ่าเดี๋ยวมาดูอัตราเร่งนะครับอัตราเร่งผมจะกดสุดนะครับถนนโล่งๆ เห็นไหมครับ นี่ร้อยกิโลเมตรอ่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องถอนแล้วนะครับเพราะว่าด้วยความปลอดภัยนะครับก็เรียกว่า kick down ทีไรก็มาตลอดนะครับไม่ต้องกลัวว่ารถจะรอรอบหรืออะไรนะครับ ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับกับเจ้า New Camry นะครับในวันนี้นะครับผมจะพาไปทดลองขับกับเจ้า Camry ตัวใหม่นะครับในรุ่น สองจุดห้า HEV Premium รุ่นรองท็อปนั่นเองนะครับวันนี้ผมครูเต้นะครับจะพาไปสัมผัสนะครับกับการทดลองขับแล้วก็ feeling ในการขับต่างๆว่า performance ในการขับไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะครับความนุ่มนวลต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในรถเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันที่เส้นกิ่งแก้วแล้วก็ไปทางสนามบินนะครับแล้วก็ไปขับดูอัตราเร่งนะครับตอนช่วงถนนที่เป็นเลียบรันเวย์นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู gadget ต่างๆในรถก่อนเบื้องต้นนะครับก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็น Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับอันนี้ผมเชื่อมต่อไว้นะครับสามารถฟังเพลงอะไรต่างๆระบบเสียงก็เรียกว่าโอเคใช้ได้เลยทีเดียวเลย premium car เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัว Wireless Charger มาให้นะครับแล้วก็ปุ่มควบคุมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Dynamic Radar Cruise Control บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ อะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็เรียกว่าให้ความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นเพราะเราไม่ต้องละมือจับพวงมาลัยนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย gadget นี่เลยหรูๆนะครับ Panoramic Roof นะครับสามารถเปิดด้วยไฟฟ้าเนาะเผื่อมีการรับบรรยากาศอะไรต่างๆนะครับจากภายนอกนะครับดูวิวอะไรต่างๆนะครับอ่าแล้วก็ตัวม่านนะครับก็จะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นมาสามารถเปิดปิดได้นะครับพร้อม jam protection ให้นะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยว่า feeling ในการขับเป็นยังไง เริ่มเลยครับ ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ทาง สนามบินสุวรรณภูมินะครับตอนนี้ด้านหน้านะครับจะเป็นในเรื่องของทางโค้งนะครับตอนนี้ผม ทำความเร็วอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรอ่าเดี๋ยวมาลองดู feeling ในการเข้าโค้งนะครับเรียกว่าเนียนๆเลยนะครับว่าไม่มีการโยนตัวเรียกว่าช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาดีมากๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูรอยต่อช่วงถนนเนี่ยจะเห็นได้ว่าในถนนกิ่งแก้วเนี่ยถนนก็มีช่วงรอยต่อของตัวถนนตัวในเรื่องของอ่าตัวสะพานต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าไม่มีการโยนตัวแล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยว่ามีรอยต่อของถนนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูช่วงโค้งตรงนี้นะครับพอดีมีรถติดนิดนึงแต่ว่าเรื่องอัตราเร่งไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเรียกว่าตัวนี้มีการปรับจูนหลายๆอย่างมานะครับก็แรงม้าเพิ่มขึ้นจากสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้านะครับมาเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดแรงม้าเลยทีเดียวนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยเรียกว่าขับสนุกเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ต้องกลัวนะครับหลายๆท่านบอกว่าเอ้าในเมื่อแรงม้าเพิ่มมากขึ้นแรงขึ้นแล้วอัตรากินน้ำมันล่ะกินน้ำมันตัวนี้นะครับอยู่ที่ตาม Eco Sticker จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวก็เรียกว่าประหยัดกันสุดๆเลยแล้วก็ยังมีการพัฒนาในเรื่องของแบตเตอรี่ที่มาใช้ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมแล้วนะครับทำให้แบตเตอรี่เล็กลงและเบาขึ้นนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการจ่ายไฟที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับเลยทำให้ช่วงในการขับแบบ อี วี Mode ก็ดีขึ้นนะครับตอนนี้นะครับก็เราติดไฟแดงแล้วนะครับเราก็จะออกตัวนะครับก็เรียกว่า แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยในขณะที่รถติดเนี่ยหรือรถมีการดับของเครื่องยนต์เนี่ยตัวรถก็จะดึงพลังงานไฟฟ้ามาใช้เป็นหลักนะครับก็เรียกว่าเครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานสักเท่าไหร่นะครับทำให้เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้รถมีการประหยัดน้ำมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นสิ่งในเรื่องของเสริมอำนวยความสะดวกนะครับเสริมความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเบรกโฮนะครับเมื่อรถหยุดสนิทปุ๊บเราถอนเท้าออกจากเบรกได้เลยรถก็จะหน่วงตัวเบรกให้เรานะครับโดยการที่เป็นเบรกมืออัตโนมัติโดยใช้เบรกโฮเนี่ยอยู่ประมาณสามนาทีนั่นเองนะครับนี่ แล้วก็มาดูหน้าจอนะครับก็จะเป็นตัวแผนที่นะครับเป็น Google Map นะครับแล้วก็หน้าจออีกอย่างหนึ่งเลยที่ present เลยนี่หน้าจอเห็นได้ชัดเลยนะครับตอนนี้นะครับด้วยความที่ว่าเรา เอ่อตั้งเป็นค่ามาตรฐานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมก็เลยมันก็จะมีโชว์เป็นนี่เป็นจอ แอล ซี ดี นะครับเป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับเรียกว่าให้ความหรูหราแล้วก็ในเรื่องของทัศนวิสัยในการมองอย่างชัดเจนด้วยนะครับแล้วก็ตัววิทยุนะครับจะเป็น สิบสองจุดสาม นิ้วก็เรียกว่าใหญ่จุใจเลยทีเดียวนะครับ feeling ในการขับณวันนี้นะครับเนี่ยตอนนี้รถเครื่องยนต์ดับอยู่เพราะเนื่องจากว่าติดไฟแดงนะครับเครื่องยนต์ก็จะดับตัวเองลงไปนะครับถ้าดึง ตัวไฟจากแบตเตอรี่มาทำงานนะครับทำให้ตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปก็ทำให้ประหยัดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอน test ทางตรงต่างๆนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะมีให้แปดจุดเมื่อกี้จะสังเกตว่าสิ่งเข้ามาใกล้หรือเป็นจักรยานยนต์หรือรถเข้ามาใกล้ๆตามระยะของตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเมื่อกี้กล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับก็จะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาประมาณนี้ นะครับก็เรียกว่าให้ความชัดเจนกล้องละเอียดเพิ่มมากขึ้นเห็นไหมครับ ก็เรียกว่าให้ทัศนวิสัยในการมองขณะถอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเห็นชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง จะเห็นว่าอัตราเร่งนะครับก็เรียกว่ากดแล้วมากดแล้วมาเพราะว่าเนื่องจากว่าในการขับขี่เมื่อมีการต้องการเร่งหรือต้องการในเรื่องพละกำลังเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยตัวมอเตอร์กับแบตเตอรี่แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ต่างๆก็จะทำงานผสานกันนะครับก็อย่างที่บอกไปก็ให้พละกำลังสูงสุดจนถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดแรงม้าเลยทีเดียวก็เรียกว่าให้กำลังมาที่เหลือเฟือพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันทางตรงนะครับนิดนึงในการขับขี่ในทางตรง นะครับว่า feeling ในการขับขี่จะเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูอัตราเร่งนะครับอัตราเร่งผมจะกดสุดนะครับถนนโล่งๆ เห็นไหมครับ นี่ร้อยกิโลเมตรอ่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องถอนแล้วนะครับเพราะว่าด้วยความปลอดภัยนะครับก็เรียกว่าอัตราเร่งมาให้แบบ เรียกว่า kick down ทีไรก็มาตลอดนะครับไม่ต้องกลัวว่ารถจะรอรอบหรืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมีการกลับรถเดี๋ยวเรามาดูรัศมีวงเลี้ยวต่างๆนะครับว่ารัศมีวงเลี้ยวเป็นยังไงนะครับก็เรียกว่าเดี๋ยวเรา จะทดสอบ feeling ในการขับหลายๆ station หลายๆในเรื่องของ ตัวถนนนะครับเมื่อกี้เราทดสอบในเรื่องของ ถนนทางกิ่งแก้วที่มีการโยนตัวมากแล้วก็มีรอยต่อถนนมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคลื่นถนนนะครับ ตัวดักความเร็ว จะเห็นว่าก็เรียกว่าแทบไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราหาที่กลับรถนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่ารัศมีวงเลี้ยวของตัวรถเป็นยังไงนะครับว่ารถ Camry D segment เนี่ยในการกลับเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับ อ่าอันนี้กลับถนนนะครับปกติหักสุดนะครับ เลี้ยว เห็นไหมครับ รัศมีวงเลี้ยวกลับทีเดียวเลยนะครับก็เรียกว่ารัศมีวงเลี้ยวเนี่ยแคบวงเลี้ยวแคบนี่คืออะไรคือเวลามีการกลับรถหรือมีการที่จะต้องแบบเข้าเมืองซอกแซกเพราะบางทีเนี่ยหลายคนอาจจะติดภาพว่าเฮ้ยรถใหญ่เนี่ยเวลาเข้าในเมืองเนี่ยแล้วจะขับยังไงให้มันสะดวกสบายหรือมีการอาจจะมีการเปลี่ยนเลนหรือเข้าไปในซอกซอยที่มีการต้องการให้เลี้ยวนะครับก็เรียกว่าซอกแซกได้สบายเลยเพราะรัศมีวงเลี้ยวเนี่ยแคบมากจริงๆนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาทดสอบในเรื่องของตัว Paddle Shift นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยตัว Paddle Shift เนี่ยจะอยู่ในรถที่เป็นรถสปอร์ตแต่ว่า Camry ตัวนี้ก็เน้นขับหรูหราก็ได้ขับเท่ก็ได้นะครับขับเป็นสปอร์ตก็ได้เพราะมีโหมดให้เลือกหลายโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Normal Mode หรือ Sport Mode นั่นเองอ่าเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของ Paddle Shift นะครับที่จับคู่กับเกียร์ อี ซี วี ที จะให้การตอบสนองเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมลองดูนะครับลดเกียร์ก่อนนะครับเป็น ดี สี่ นะครับลด อ่า ก็เรียกว่า อัตราเร่งเพิ่มขึ้นตามการใช้งานของตัว Paddle Shift เลย นะครับก็เรียกว่าบางทีเนี่ย Paddle Shift ข้อดียังไงก็คืออาจจะมีการในเรื่องของการต้องการเร่งแซงต้องการในเรื่องของตัวที่เขาเรียกว่าตัวที่เป็น Engine Brake เวลาลงเขาหรือทางลาดชันเนี่ยบางทีเนี่ยตัว Engine Brake จะมีประโยชน์มากในแง่ของที่การที่ว่าไม่เพิ่มภาระให้กับเบรกในการลงทางลาดชันเช่นภูเขาหรือทางลาดชันมากๆนะครับทำให้ลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุจากการที่เบรกอาจจะเกิดปัญหาณขนาดตอนนั้นเวลาการลงนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเรามา ดูในเรื่องของรัศมีวงเลี้ยวอีกรอบหนึ่งนะครับกับการที่จะกลับรถใต้สะพานนั่นเองนะครับก็เรียกว่าอ่าสะพานนี้ค่อนข้างจะ ขรุขระนิดนึงเรามาดูช่วงล่างด้วยนะครับว่าช่วงล่างแบบอิสระสี่ล้อเนี่ยของ Toyota Camry ตัวนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยนะครับอันนี้ผมเหยียบอยู่ประมาณสี่สิบนะครับ มีลูกกระเบรกนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมลองแกล้งเหยียบนะครับ เห็นไหมฮะไม่มีการโยนตัวไม่มีรอย แทบไม่รู้สึกว่ามีรอยกระแทกอะไรต่างๆเลย นะครับ โอเคเห็นไหมครับก็เรียกว่ากลับรถง่ายมากนะครับกับเจ้า New Camry ตัวนี้นะครับ จากการที่ลองขับมานะครับทำให้เห็นว่าอัตราเร่งนะครับของเจ้า New Camry ตัวนี้นะครับที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับด้วยพละกำลังที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับที่เป็นลิเธียมให้กำลังแรงม้าสูงสุดจนถึงสองร้อยยี่สิบเอ็ดแรงม้าเนี่ยก็เรียกว่ามีการตอบสนองของเครื่องยนต์อัตราเร่งนะครับก็เรียกว่าวิ่งติดเท้าเลยทีเดียวแล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างนะครับมีการเก็บเสียงต่างๆ feeling ในการขับดีนะครับก็เรียกว่า เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยทีเดียวทำให้ตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเมื่อเช้าเท่าที่คุยกับตัวหลายๆท่านนะครับก็เรียกว่าลูกค้าให้ความสนใจในการจองเข้ามามากเลยทีเดียวนะครับก็ตัวนี้นะครับก็ยังมีแกดเจิตให้เล่นอีกหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Dynamic Radar Cruise Control นะครับระบบเตือนก่อนการชน พี ซี เอส นะครับหรือ แอล ดี เอ ตอนนี้ แอล ดี เอ อะเมื่อกี้ผมพยายามแกล้งแกล้งรถให้เห็นว่า แอล ดี เอ ทำงานนะครับก็เรียกว่าพอไปเหยียบเส้นเนี่ยตัวรถก็จะ ฝืนนะครับให้เรารู้สึกตัวว่าเฮ้ยเราไปเหยียบเส้นนะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ feeling ในการขับการตอบสนองพวงมาลัยนะครับที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยก็ตอบสนองได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่ารถคันนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับลูกค้าหลายๆท่านเลยทีเดียวนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับทั้งหมดนี้ก็คือการทดลองขับจริงนะครับใช้ จริงนะครับกับเจ้า New Camry Hybrid นะครับ สองจุดห้า HEV Hybrid Premium ตัวนี้นี่เองนะครับถ้าลูกค้าท่านใดอยากสัมผัสนะครับหรือทดลองขับนะครับก็สามารถติดต่อมาทางที่เพจเราได้เลยหรือติดต่อทางผมนะครับครูเต้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สี่ หก ห้า ห้า สาม นะครับ เราพร้อมให้บริการแล้วก็พาออกไปขับแล้วก็พร้อมแนะนำนะครับแกดเจิตลูกเล่นต่างๆที่ยังมีอีกมากมายในรถคันนี้นะครับให้ลูกค้าได้สัมผัสจริงนะครับลูกค้าท่านใดต้องการทดสอบก็ติดต่อเราได้เลยนะครับในวันนี้ก็ผมครูเต้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็มีอะไรก็ติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับก็ขอบคุณมากและสวัสดีครับ